DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ พบกับพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลกค่ะ ดิฉันประอรนุชประนุชนะคะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรม และสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริวรรณ ณัฐภูลวัฒน์ค่ะ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมแบรนด์ประเทศด้านการค้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนค่ะ ก็จะมาอัปเดตเทรนด์การค้าหลังสถานการณ์โควิดกันค่ะ ซึ่งในวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ
ผอ.ก็จะเป็นเรื่องของความสวยความงามของสาวๆชาวจีน
อันนี้เหมาะกับคุณณัฐสิริวัล
ใช่ค่ะ
จะเรียกเป็นนามสกุลแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะข้อมูลที่น่าสนใจนี้นะคะมาจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองชิงเต่าประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะเขาบอกว่านะคะผลการวิจัยของศูนย์วิจัยข้อมูล ซี บี เอ็น Data นะคะเขาจับมือกับแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำในจีนทำวิจัยนะคะสำรวจความคิดเห็นจากผู้บริโภค
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะว่าตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยผู้บริโภคนะคะชาวจีนเนี่ยเขาหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวพรรณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
สาเหตุที่เขาหันมาสนใจดูแลผิวพรรณเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีเวลาอยู่บ้านมากขึ้นนั่นเองค่ะเขาก็เลยหันมาสนใจดูแลตัวเองกันมากขึ้นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็เขาเป็นเพราะว่าเขาออกไปใช้บริการตามสถานเสริมความงามนอกบ้านไม่ได้นะคะทำให้เขาต้องหาวิธีการดูแลผิวพรรณตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็แหมเรียกว่าความสวยความงามนะคะ ผู้หญิงเราก็ไม่ยอมแพ้กันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ผอ.บอกไปนะคะ ว่าก็มีเวลาว่างมากขึ้นนะคะ ทำให้ชาวจีนหันมาดูแลผิวกันมากขึ้นนะคะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่มีมาตรการควบคุมโรคระบาดด้วยล่ะค่ะเพราะว่าจะต้องใส่แมสป้องกันโรคอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งการใส่แมสค่ะ บางทีผิวมันก็เกิดความระคายเคืองบ้างแพ้บ้างใช่ก็อาจจะมีปัญหาผิวหรือสิวก็เป็นเรื่องกวนใจสาวๆกันน่ะนะคะ
อับบ้างอะไรบ้างเนาะอืม จริงค่ะ
ซึ่งพอมีปัญหาแบบนี้ค่ะ สาวๆที่รักสวยรักงามก็ต้องแก้กันละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีการพึ่งพาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวนะคะ
อืม
ก็จะเป็น
ค่ะ
ตัวช่วยสำคัญค่ะ แล้วพอเพื่อรักษาให้ผิวหายนะคะ จากการที่เป็นสิวนะคะ ผิวก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เดี๋ยวนี้นะคะ การดูแลผิวค่ะ ก็ไม่ใช่เพียงเป็นแค่เรื่องของการสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่จะเป็นเรื่องของสุขภาพจากภายใน
อืม
ผิวดีก็จะทำให้ดูสุขภาพดีไปด้วยล่ะค่ะ
ค่ะสำหรับสินค้าที่มีความต้องการสูงขึ้นในกลุ่มผู้บริโภคชาวจีนนะคะที่เขาต้องการผิวสวยสุขภาพดีเนี่ยก็จะเป็นพวกแผ่นมาสก์หน้านะคะโลชั่นบำรุงผิวหน้าเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ดูแลผิวหน้าทั้งหลายนั่นเองค่ะซึ่งในยุคนี้นะคะก็มีนวัตกรรมใหม่ๆค่ะเกิดขึ้นมามากนะคะมีอุปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดูแลผิวให้ง่ายขึ้นให้ผลลัพธ์เนี่ยเร็วขึ้นนะคะ
อืมคิดมากค่ะ ค่ะ ค่ะ เร็วขึ้นค่ะ
ก็เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้นนะคะส่วนเหตุผลในการเลือกใช้สินค้าบำรุงผิวก็จะแตกต่างกันไปนะคะจากเมื่อก่อนที่เขาดูแค่ประสิทธิภาพเป็นหลักว่าใช้แล้วขาวใช้แล้วไม่มีริ้วรอย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ซื้อนะคะเขาก็จะดูทั้งเรื่องของความปลอดภัยในการใช้สินค้าประสิทธิภาพของสินค้าแล้วก็ดูไปถึงส่วนผสมของสินค้าด้วยอืม
ค่ะ อืมก็คือมีการพิจารณามากขึ้นก่อนการเลือกซื้อค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งพอเรามาดูสถานการณ์ของตลาดมังกรที่ยักษ์ใหญ่แบบนี้แล้วนะคะผอ.
ค่ะ
ก็ทำให้รู้เลยนะคะว่าตลาดจีนมีความต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจากมูลค่าการตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ยิ่งมาเจอภาวะของโควิด สิบเก้า ก็ยิ่ง
ก็น่าจะเพิ่มเนาะเพิ่มขึ้น
ใช่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลยล่ะค่ะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะเป็นโอกาสที่ดีนะคะของทางผู้ประกอบการไทยเรานะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
สินค้าไทยค่ะเรามีจุดแข็ง
อืม
ผลิตภัณฑ์วัตถุดิบมีคุณภาพเป็นธรรมชาติซึ่งตรงนี้จะดีต่อผิวพรรณแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ผอ.บอกไปต้องปลอดภัยต่อผิวด้วยนะคะอย่างที่ได้บอกไปซึ่งตรงนี้เรียกว่าตรงตามโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคชาวจีนเลยผู้ประกอบการไทยเห็นโอกาสแบบนี้แล้วต้องรีบหาช่องทางการตลาดแล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะและนอกจากหาช่องทางการตลาดแล้วนะคะก็ต้องหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราด้วยนะคะไม่ใช่มีของดีแล้วก็จะใส่ถุงพลาสติกไปขายเลยแบบนั้นก็คงไม่ได้นะคะเราก็ต้องสร้างแบรนด์สินค้าให้น่าเชื่อถือสร้างความมั่นใจให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วก็ต้องพัฒนาทั้งคุณภาพของสินค้าให้โดนใจผู้ซื้อรวมไปถึงเรื่องของการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูน่าซื้อด้วยนะคะสินค้าดั้งเดิมคุณภาพดีของเราก็จะสามารถขายได้ราคาที่สูงขึ้นโดยใช้การออกแบบสินค้าและบรรจุภัณฑ์เข้ามาเป็นตัวช่วยให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยิ่งถ้าเรานะคะสามารถที่จะนำนวัตกรรมเข้าไปในตัวสินค้าเข้าไปในวิธีการผลิตนะคะก็จะยิ่งใช่ยิ่งดีมากขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่านวัตกรรมค่ะก็จะทำให้ตัวสินค้าของผู้ประกอบการน่าสนใจมากขึ้นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพของสินค้ามากขึ้นนะคะซึ่งจากที่ทั้งผอ.และดิฉันได้กล่าวไปก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของผู้ประกอบการไทยค่ะ
อืม ใช่อันนี้สำคัญอืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะบ้านเราเองก็มีหลายหน่วยงานค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการคิดค้นแล้วก็การนำเอานวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะอย่างที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าเรียกกันว่าววเนี่ยล่าสุดค่ะเขาก็มีการคิดค้นวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์เวชสำอางเพื่อป้องกันแสงแดดแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
บำรุงผิวหน้าจากสารสกัดใบบัวบกนะคะหรือว่ามีเครื่องสำอางที่เขามีส่วนผสมจากสารสกัดเห็ดโคนน้อยนะคะ
โอ้น่าสนใจค่ะ
ที่นำมาผลิตเป็นเซรั่มหรือว่าเป็นครีมบำรุงเพื่อให้ผิวพรรณเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็มีความนุ่มนวลนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าให้กับสมุนไพรไทยแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรด้วยค่ะ
โหน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะต้องไปลองใช้กันดูนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ
ค่ะ
มีสินค้าที่มีคุณภาพดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังรู้สึกว่าต้องการพัฒนาให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
อืม
ยังหาคำตอบไม่เจอ
ค่ะ
หาแนวทางไม่เจอ มาหาเราค่ะ เราพร้อมนะคะ
ค่ะ
ถือของดีในมือท่านมาหาเราได้เลยนะคะที่สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้านะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามีทีมที่ปรึกษา มีผู้เชี่ยวชาญ มีหลักสูตรที่จะพัฒนาให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เหมาะสมกับแบรนด์ของท่านค่ะ
อืม
อย่าลืมนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษา เราจะทำให้เส้นทางการค้าของคุณไปสู่ตลาดต่างประเทศได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วบางคนนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะมองหาว่า เอ๊ะ ลู่ทางในการส่งออกเป็นยังไง เพิ่งจะเริ่มต้นส่งออกเนี่ย กรมเราเองก็มี หนึ่งหนึ่งหกเก้า นะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
หน่วยงานที่รองรับแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการทุกรายแน่นอนค่ะ และถ้าถ้าสนใจเรื่องราวดีๆแบบนี้ในพอดแคสต์ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกๆเรื่องการค้าที่เรานำมาแบ่งปันกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
สำหรับ อี พี นี้นะคะ ดิฉันกับคุณสิริวัลเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี ไอ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า